กับสวัสดีครับ วันนี้เรามาดู วิธีการรีเซ็ตไฟเตือนให้เปลี่ยนแปลงน้ำมันเครื่องยนต์ เชฟโรเลตนะครับแคปติว่านะครับ ก็อาการที่เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ ก็มี ไฟไฟ ไฟโชว์นะครับ ก็สามารถ ลบออกได้นะครับ จากทฤษฎีนะครับ ก็วิธีการลบก็ไม่ยากนะครับ ก็มาดูจากการเรียนทฤษฎีไปด้วยด้วยกันครับ ก็หนึ่งก็ ปิดสวิตช์ไปที่ตำตำแหน่ง on นะครับ ก็ก่อน ก่อนที่เราจะไปทำก็ให้เรามีนาฬิกาจับด้วยนะครับ หนึ่งก็ไปปิดเปิด ไปที่เปิดกระแจนะครับ ไปที่ตำแหน่ง on ครับ ก็สองเหยียบเบรก สุด สุดๆนะครับ ก็เหยียบเบรกให้สุดๆสามครั้งนะภายในห้าวินาทีนะครับ เหยียบเบรก สุดสามครั้งนะครับ ก็สามก็ปิดกุญแจไปที่ตำแหน่ง off นะครับ ก็ off ไปที่ถึงว่ามัน สี่ก็รีเซ็ตไฟเตือนให้เปลี่ยนแปลง น้ำมันเครื่องเสร็จสมบูรณ์ อันนี้ก็เซฟวิธีการรีเซ็ตก็ประมาณนี้นะครับ ก็เซ็ต น้ำมันเครื่องนะครับ ไฟโชว์จาก หน้าปัดของรถยนต์เชฟเชฟโรเลตนะครับ เชฟโรเลต ก็คลิปนี้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ